สองมุน
โอ้ไปบ้องใส่กันเนี่ย เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ไหลใช่ไหมล่ะ เปิดเปิดไลฟ์ศูนย์อยู่ก็จะ
ห่วงอยู่ที่หนึ่งเจ๊
เปิดจิมเหรอ อยากอยากโฮมันขึ้นก่อน
รถสำรอง
พอดีโทรศัพท์มีเครื่องเดียวนะคะ อ๋อ สวัสดีค่ะทุกท่านได้ยินไหมคะปอปอยังไม่มาค่ะแม่ ใครก็ได้โทรตามปอปอด่วน เพราะตอนนี้โทรศัพท์มีเครื่องเดียวนะคะเราไม่สามารถที่จะอ่านคอมเมนต์ได้เนาะ เออเสียงมาหน่อยเนาะ ตอนนี้น้องใบบุญกำลังจะลองของครั้งแรกเดินเที่ยวกาดเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ เสียงมาแล้วโอเค มาจ้าทำไมเลนมันโคตรวายเลยเนี่ย
อ่า
ไป
ยินเลย
อืม
ไป
กันสั่นก็ไม่มีนะคะ ใบบุญกับองครักษ์ทั้งสี่เลยนะ เออเออเออเดี๋ยวก่อนนะคะ
บุญเก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมาก
เก่งมากเก่งมากเก่งมากเนาะน้องไปเฮ้ยนั่นไปก่อนบอก
เออ
ครับ เดินน้ำน้ำจะไปลุ่มๆนะ
เออ เฮ้ยปีไปก่อนเฮ้ยปีไปก่อน ก่อนนะคะต้องปิดเสียงก่อน
กินน้ำให้เย็นๆก่อนเพราะว่าอุ๊ย
สองมุน
โอ้ไปบ้องใส่กันเนี่ยจะได้ บ้องใส่นงเลยบ้องใส่นงเลย
วันนี้วันนี้วันนี้ ว่าอะไรกัน
อันนั้นตะขอน้อยแข อ๋อขอไอ้นอกะเอามากะ
นั่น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 จะขอ
แม่แม่คะเราจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะเพราะว่า เรามีโทรศัพท์เครื่องเดียว <laughs> เราเราไลฟ์ผ่านแอปเนาะเราก็จะไม่เห็นคอมเมนต์ใดๆขึ้นเลยนะคะ
คนสำนักงั้นเออคนคนสำนักข่าวเขา
ครั้งแรกที่น้องใบบุญจะมาเดินที่ตลาดนะคะ เออจะบ้องเหรอจะบ้องเหรอยายายาเนี่ยสี
อย่านะอย่านะ
อันนั้นออกไปก่อนไหม
ใช่ค่ะ
อาสมศรีไปก่อนค่ะให้พี่ไปก่อน
ตอนนี้กาดนั่งก้อมของเราโด่งดังนะคะเพราะว่าใครมาเที่ยวที่ลำปางก็อยากจะมา ดูช้างแล้วก็มาดู ช้างถึงอร่อยอร่อยที่กาดนะคะ
ไป
ไปเลยสีสี
ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ตอนแรกหนูดูไกลๆที่ตัวเล็กนิดเดียว น้องใบบุญร้องร้องไหมคะไม่ร้อง
ยังไม่ร้อง เดี๋ยวตอนกลางวันไม่แน่
สองตันสอง
มาแล้วมาแล้ว
มายังโอ้ย
ต้องรู้งานนะเวลาถ่ายรูปน้องจะแบบ
มาครับ
เป็นด่าง
เริ่มแล้วเริ่มแล้วไปหาที่จอดก่อน
เร็วค่ะเร็วค่ะเอาโบน้องมาไหม แหมแอดปอปอบอกว่าเอาโบน้องมาด้วยนะแล้วน้องใบบุญนี่จากเท่าไหร่แค่นี้ ใส่โบใส่โบใส่โบ ใส่โบ
เดี๋ยวใส่รอบสอง
เราใส่รอบสอง
รอบนี้ไม่ทัน
มีหนังหนังหนังยางมาด้วยไหม
หนังหนังเอาหนังยางมาด้วยนะปลดบาน
หนังยางใช่ไหม
เออ
หนังยางเหรอ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคือปลดบานไป
หนังยางหนังวง
หนัง
ไม่ตกไม่ตก
อ๋อ เสริมสวยก่อนเสริมสวยกันบัตตันค่ะฮะนงกอยติดก็ได้ค่ะ
มันลุก
เอา
มันลุก
กั้นเอาจนได้เนาะ มันมาได้มันมาแน่น
ขนกระตัวตรงนี้ไม่ค่อยมีค่ะ
อ๋ออ๋อยโบเร่งโบด่วนนะคะ
เดี๋ยวก่อนวะ
เข็มข้างเข็มข้าง
ยิบเนหน่อยเอา
ทำไมมันเลนวายมากเลย
บน
ในนี้ในตลาดมีไหมคะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ใบบุญติดโบด้วยนะคะ จางมันจางมันไปก่อน ระวังห่างช้างนะคะ
นี่นี่ ค่าดีดิ ค่ากันค่าดีดิ
ยังไม่มีอาการใดๆนะคะดูจากหน้าแล้ว <laughs> ยังไม่มีอาการ ตื่นใดๆยังไม่ตื่นยังไม่ตื่นอย่าให้ใบบุญต้องได้วากนะ
ได้ก่อนกิน
ขนมยังเต็มทะเบียงอยู่ปลอดภัยอยู่ <laughs> ดีมากดีมาก อ่า
ขอบคุณค่าก่อน ค่าพี่ก่อนลูกค่าดีดิ
มาเร็วเนี่ยโอ้
ค่าก่อนค่าดีดิ
ค่ะ โอ้มีแต่ใบบุญใบบุญมีแต่คนเรียกใบบุญเต็มเลยนะ มานี่มานี่ ขาตั้งกล้องล่ะ เราจะไม่มีขาตั้งกล้องเหมือนแอดกระต่ายนะคะเพราะว่าไม่ได้เอามาค่ะมาเฉพาะกิจ อืม ขวัญใจชาวกาดนะคะตอนนี้ ยังอารมณ์ดีอยู่
มาครับมาเลย
บนนี้บนนี้ บนนี้ บนหนุน บนนี้ดิเนี่ย
โอ้โห
ค่าดีค่าดี
เมื่อวานมีเสียทูวันนี้ต้องเรียกเจ๊ใบบวมหรือเปล่าคะ
บนนี้ดิข้างบนนั่น เอ๊ะเอ๊ะข้างบนนี้ดิบนนี้ดิบนนี้ บนนี้ บนนี้ดิ บน บนนี้
เออพี่สีอยู่เป็น อันนี้แค่อยู่ข้างหน้าทางเข้าเองนะคะยังไม่เดินเข้ามาข้างใน เจอ เอฟ ซี ดัก ต้องกล้วยสุกเจ้ากล้วยดิบเด็ดจ้างจะต้องอือเจ้า
เห็นอะไร ตา ตาดี ตาดี ตาดี
โอ้วันนี้เจ๊ใบบุญรวยนะคะเจ๊ใบบุญรวยวันนี้เป็นเจ๊วันนี้เป็นเจ๊ เจ๊อ่ะน้องกลัวน้องกลัว น้องกลัวน้องกลัวลูก มาแล้วค่ะตั้งกล้อง ขอ เอาใส่แป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ก่อน
ยัดโอเคยัดเข้ามา โอเค จะได้ไม่เมื่อยมือ
เอออ้าว
เออ ลดเสียงก่อนลดเสียงก่อน เราจะเสียบไมค์ดีไหมอ่ะ แต่ว่า ปัญหาที่ว่าพี่ลืมชาร์จไมค์แต่ว่า
มันมีแบบสำไหนก็สำนั้นแหละนะ
เออมีแบบสำไหนก็สำนั้นนะแม่แป๊บนึงนะขอใส่ไมค์แป๊บนึง อยู่นู่น อ่ะลอง test ไมค์ดูซิอย่าติดใช่ติดกัน
มันเบาเสียงไม่ได้ใช่ไหม เสียงมันไง
ใส่ตรงนี้ดู ได้ยินเสียงกันอยู่ไหมคะ
เออกลัวหลุดว่ะ
เพราะมันหลุดหายไปแล้วอันนึง
อ้าวฮัลโหล test test ได้ยินหนูไหม ฮัลโหลฮัลโหล test test หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์เงียบกริบเลยพี่ปุ้ย
เปิดไลฟ์อยู่
อ้าวอยู่ไหนล่ะ
ยัง
ไปไหนซะแล้วล่ะไลฟ์ฉัน ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ได้ยินแต่ว่ามันก็เบาอยู่แต่ก็โอเค
ได้ยิน
ฮัลโหลฮัลโหล test test ได้ยินหนูไหมคะทุกคน ให้เสียงสดก็ได้นะจริงๆให้เสียงสดจ้ะ
จริงเหรอ
ใช่ ได้ยินแต่ว่าก็เบาอยู่โอ้แต่โอเคอยู่นะ
ปิดไป
ปิดไป นี่แค่แบบอยู่ข้างหน้านะยังไม่ได้ไปไหนนะ
ใช่ ไม่ได้จะไม่ได้ไปแล้วแม่อยู่ตรงนี้แหละวันนี้ไม่ได้ไปไหนละมัดผมก่อนเดี๋ยวเป็นปรี
ไว้ทุกการ
อุ้ยในกระเป๋าพี่หน่งมีอะไร
แม่ตะวัน
อ๋อถึงว่า <laughs> ถึงว่าวันนี้พกเอ่อคาถามาหลายบท
เมื่อกี้ไป
อยู่ในย่าม
ไปไปหิ้วมาละ โบติฟู
ทำเมื่อกี้เลยแม่ก่อนออกบ้าน
เอา
ทุกคนฝากความหวังไว้กับพี่ตั้มนะวันนี้ถ้าเกิดว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ
จ๋า
พี่เอาพูดได้เหรอ
ได้ค่ะกล้วยสุกให้ได้ค่ะ
มา ทำงานเร็ว
อันนี้จะเป็นกล้วยที่เป็นของร้านร้านตรงนี้ที่เป็นเอ่อ เกษตรชาวบ้านที่เขาปลูกในบ้านแล้วเขาก็เอามาขายอ่า ร้านข้างนอกอ่าจะเป็นร้านแบบ เกษตรกร
มันเก็บสองอันนี้เก็บสี่
ที่เนี่ยจะมีผักขายไม่เยอะนะคะเพราะว่าจะเป็นผักตามฤดูกาลแล้วก็เป็นผักที่ขึ้นอยู่ในบ้านของชาวบ้านแล้วก็มาเป็นโครงการของอบของอบจนะคะแล้วก็เอามาขาย
เอาให้กินให้พี่ เริ่มละเริ่มละ
สังเกตดูหน้าควาย
เอาไหม
สังเกตดูหน้าน้องเคน
ผมดำขึ้นแล้ว
ทุกคน ทุกคนช้างเป็นอะไรหรือไม่เป็นให้ดูหน้าควานนะคะ
เอาให้พี่ช้างเร็ว จะมาโอ้โยนเอาให้พี่ช้างดีๆ
ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวพี่ช้างใจดีค่ะ
เห็นไหมทั้งหมดแล้ว
อ่าโอเค
มาลูกพ่อไปทิ้งลูก
โอ้
โอ้
ไปก่อนไปก่อน
โอ้ยตัวเลย
งงงงยังงงยังงง โอ้คุยมารัวๆเป็น
ทุกคน
รัวๆเลยค่ะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ใบบวมและพี่เคนนะคะตอนนี้ <laughs> เป็นกำลังใจให้ใบบวมและพี่เคนนะคะทุกคนนะ จะไปโตกาดไม่ได้นะลูกเข้าใจไหมคะคนสวยเออห้ามโตกาดเด็ดขาดนะคะวันนี้
เคนเหงื่อแตกละ
พี่เคนคือเห็นหน้ายิ้มๆนี่เสื้อเปียก <laughs> เหี่ยปุ๊นะคะเหี่ยปุ๊
นี่มาไหนมา โอ้โหน้องนะ
เขาถามว่าพ่อเคนก่อนมานี่บนบานทุกจุดในศูนย์ครบแล้วใช่ไหมคะ
นี่
บนนี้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 แล้ว บนนี้บนนี้
วันนี้มีคุณพ่อสีโหน่งมาช่วยประกบด้วยนะคะซ้ายขวา
สี่คนค่ะดูนะคะองครักษ์
เออ ด้านหลังด้วย โอ้ปกติไม่เคยเห็นกระชิดถือตะขอเลยวันนี้ถือหนึ่ง <laughs> เอามาไว้คุมให้เด็กกลัวเหมือนถือไม้เรียวให้เด็กกลัวเขียนเสือให้วัวกลัวกลัวหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
บนนี้ดิบนนี้ดิ
สวัสดีทุกท่านนะคะตอนนี้เราอยู่กันที่กาดนั่งก้อมสวนสาธารณะหนองกระทิงจังหวัดลำปางเจ้านะคะกับ ดาราหน้าใหม่เออดาราหน้าใหม่ หัวใจวิงวิงนะคะใบหนูใบบวมนะคะหรือว่าใบบุญของแม่แม่
ดีมากดีมากดีมาก
ดีมากแต่กัดฟันนะ
น้อง
ดีมากดีมากดีมาก
น้องบอกดีมากดีมาก
ดีมากแต่กัดฟันดู
น้อง
เธอเวลาชมดีมากอะอย่าไปขบเคี้ยวสิเธอ ดีมากดีมากนะ
ถ่ายแล้วเหรอ
เออ
เออถ่ายรูป
เอา
พี่ค่อยๆไปนะลูกนะหายใจลึกๆลูกหายใจลึกๆพี่อย่ากรี๊ดพี่อย่าวิ่ง
ดังกับดังน้ำนี่เลย
สู้ๆนะคะพ่อโหน่งกับพ่อเคนนะคะวันนี้พกย่ามกันมาคือในย่ามนี่คือเต็มไปด้วยคาถาหลายบทนะคะ ใบบุญพร้อมจกย่ามตลอดเวลานะคะ
เสียงยังดังอยู่เนาะ
เสียงดังอยู่เสียงแม่หนูยังเสียงยังอยู่ใช่ไหม
เสียงหายบอกนะ
โอเคโอเค
เสียงดังไปไหม
ดังอยู่ดังอยู่เอาลงมาอีกหน่อยได้ไหม หน้าพี่ทูจะยับนิดนึงนะทุกคน นี่
เออ เด็กน้อยเนี่ยเด็กน้อย
วันนี้สีสวยมากๆค่ะโบเล็กสะดุดตา <laughs> โบเล็กสะดุดตา เออฉันก็เลือกสีมาได้ดีนะเขาเข้ากันพอดีสีชมพู
ชมพูอ่อนกับชมพูเข้ม
เออชมพูอ่อนชมพูเข้ม
ยังไม่ได้ไปไหนเลยนะเนี่ยยังยืนอยู่
แม่ยังอยู่หน้ากาดอยู่เลย
ไปเดินไหม
เดินจากหน้ากาดมาได้ประมาณสองก้าวครึ่ง
ยังไม่ได้เตียวเลย
ยังไม่ได้เตลเลยวันเนี้ย
เห็นไหม ดีๆนะ
หนิมนะลูกนะหนิมนะคะหนิมนะไม่ต้องตกใจลูก หนิมหนิมหนิม
พี่หันมาหาแม่สิ
บนบน
ไม่จับ
บนนี่ บนนี่ดิบนบนบนนะ
ถ่ายรูป
บอกว่า
Yeah.
บนนี่ดิ
You can get closer and touch them and hug them. Yeah. No fear.
เออตัง
อ๋อ หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ
จมูกโด่งอยากได้จมูกเขา
เออเนาะน่ารักอ่ะ น่ารักเนาะน่ารักขนาดนั้น เอ่อไม่แน่ใจเลยค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกเจ็ดคนหรือเปล่า
แม่สวัสดี อะไรนะ
<laughs> ปอนมาทั้งหมดกี่คน หกอ๋อ
สี่คน มีพี่
รวมแกด้วยกัน
มีพี่ชายใบบุญมาด้วย พี่หนึ่งสิงหา
อ่า พี่หนึ่งหน้าเข้มตลอดเลยนะหกน่าจะหกค่ะแม่รวมแก่ด้วยใช่ไหมหก
แก่กับพี่หน่อง
เออแก่กับพี่น้องเป็นหกค่ะหกค่ะ ทำไมจ้าแม่ทำไมจ๊ะ